Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นิดนึงในโดนใจหล่อมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เออเอาเลยนะคะอ่ะณเดชน์เป็นการออกอีเวนต์หลังจากที่เนาะเป็นไงบ้างคะวันนี้แบบ
ครับผม อ๋อที่เกิดเรื่องครับ
มาในมาดเดดพูลค่ะวันนี้
เดดพูล
เอ่อ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวนะครับผม Deadpool กับ Wolverine นะครับผมก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเป็นหนังที่ผมเชื่อว่าแฟนๆ Marvel แฟนๆ Wolverine เอง แฟนๆ Deadpool เองรอคอยที่จะได้ชมเรื่องนี้มามากๆ เพราะว่าเอ่อตั้งแต่ Deadpool ภาคแรกกับภาคสองเนาะแล้วก็มีได้เห็น hint นะหรือว่า cameo ต่างๆที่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 เกิดขึ้นในในเรื่องตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอมาภาคนี้ก็ไม่คิดไม่ฝันว่า Hugh Jackman จะมานะครับมาเป็น Wolverine ให้กับ Deadpool อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันเป็นความฝันของเราจริงๆ เพราะว่าวัยเด็กเราอยู่กับ X-Men มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเนาะพอโตขึ้นมาแล้วก็ผูกพันกับความเป็น Wolverine นะครับจนได้รู้จักกับ Deadpool แล้วก็ Wolverine ก็หายไปจากจากการใช้เขาเรียกว่าการการดูหนังของเราในในพักหนึ่งอะเนาะหลังจากโลแกนอะไรเงี้ยแต่ก็การกลับมาครั้งนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ใจฟูมากขึ้นที่จะได้ได้เห็น Hugh Jackman ในเวอร์ชันของ Wolverine อีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างสำหรับเราที่เป็นแฟนมา
คาดหวังเอาความมันครับผมความมันแต่ว่าเท่าที่ดู teaser เนี่ยผมว่า part ดราม่ากับเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ที่คนดูอาจจะไม่คาดคิดก็คงจะมีเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอ่อรอดูฉากแสบ ๆ ของ Deadpool เยอะมาก
แต่วันนี้ชอบการเปิดตัวค่ะเพราะเดดพูลเขาต้องเกรียนๆนะต้อง
เออ
ใช่ครับ
ต้องแบบ
เราก็
เราก็ซ้อม
เออ
ร่อนเอว
มาเลยเราซ้อม
อ่ะ
สุด
มาเลยใช่ไหม
โชว์โชว์
ท่อนบนไม่ค่อยสะดวกท่อนยางท่อนล่างก็คือ
เออมือมือเอออ่ะ
ก็แอบบอกพี่พี่เจ๋งว่าพี่เจ๋งครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับพอขึ้นเวทีอะไรเงี้ยอย่าตกใจนะครับอะไรเงี้ย
ๆเออ
เออก็แบบครับผมก็เต็ม
แต่พี่เจ๋งค่ะ
พี่เจ๋งก็หลุดเลย
ที่ครับ
เก่ง
พี่เจ๋งก็หลุดเลย
พี่เจ๋งบอกว่าไม่ต้องห่วงครับพี่จะหน้าเครียดๆอย่างเดียวครับผมแล้วก็ณเดชน์จะทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรเงี้ย
เออ เออเราก็ร่อนสู้ตายอยู่นะเมื่อกี้
ครับ
เอวเราก็ดีเหมือนกันนะคะ
ต้องขายขายของแทน Deadpool นิดนึงครับรอบนี้
เพราะว่าเขามีดีที่เอว
ใช่ครับ
อ่ะค่ะอะไรก็ฝากติดตามในเรื่องนี้
รอติดตาม
ได้ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเอ่อยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับ Deadpool and Wolverine ครับ รับรองมันแน่ๆ
อัปเดตอาการเจ็บของเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าอัปเดตอัปใจ
ดีขึ้นไหม
แล้ว
เอ่อตอนนี้มือก็กายภาพทุกวันครับผมนะเข้าโรงพยาบาลกายภาพทุกวันจริง ๆ แล้วอาการบวมก็ลดลงครับ แต่ว่าเอ่ออาการเจ็บก็ยังมีบ้างครับผมตามตามจังหวะร่างกายอะไรที่ที่เรา move ขยับไป แต่ว่าโดยรวมคุณหมอก็บอกว่าก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ชีวิต
ทันกลับไปแสดงแน่นอนครับ
ชีวิตประจำวันมันยากไหมด้วยมือขวาด้วยล้างหน้าแปรงฟันทำโน่นทำนี่
ต้องระวังโอ้อะไรอย่าง
ก็ถามว่ายากไหมแต่ว่ามันมีก็มีวิธีหลาย ๆ อย่างที่เราก็ได้ได้เรียนรู้ที่จะที่จะดูแลตัวเองด้วยครับผมก็มือซ้ายตอนนี้ก็ก็ถือว่าเป็น
ขนา
<laughs> เป็น
เป็นมือหลัก
ดแล้ว
ใช่ครับผมจะกินข้าวจะเอ่ออาบน้ำหรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ต้องใช้มือซ้ายเป็นหลัก มือขวาอย่างมากก็ใช้ได้ก็ก็หนีบๆอะไรเงี้ยครับใช้แบบหนีบๆแทนอะไรประมาณนี้
แล้วเวลาอาบก็อยู่อย่างเงี้ยหรอ
แล้วชูมือ
ใส่ถุงพลาสติกครอบแล้วก็มัดแล้วก็ยกมือไว้
อ๋อ
เอ
แต่ความตั้งใจของเด็กกลับมาเล่นแน่นอนเนาะ
จริงๆก็คือคือ เอ่อก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับเอ่อโดยเฉพาะเอ่อคุณผู้ชมนะครับผมที่อย่างหนึ่งก็คือเอ่อเสียทรัพย์สินนะฮะแล้วก็เสียเสียความรู้สึกอะไรในในในการที่ตั้งใจว่าจะมาดูในในรอบที่ที่ที่ได้วางแผนไปแล้วครับผมแต่ก็เอ่อตอนนี้ก็ก็ขอบคุณทางรัชดาลัยที่ได้จัดการเอ่อเคลียร์ทุกอย่างออกมาให้กับแฟนๆของรัชดาลัยเองหรือว่าแฟนๆของฟ้าจรดทรายเองได้ได้กลับมาชมภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ ผมมั่นใจว่าตุลาคมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ยตัวผมเองแล้วก็ทีมงานทุกคนจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด เอ่อไม่ใช่บอกว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ดีแต่ว่าจะให้มันดีทุกๆรอบแบบนี้เป็นต้นไปครับผมก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ รับรองว่า จะเต็มที่กว่าเดิมครับผมเต็มที่เหมือนเดิมครับ
อย่างตอนนี้ออกกำลังกายไม่ได้เต็มที่แล้วเราต้อง
สาม
ต้องทำเออยังไง maintain ร่างกาย
ประคอง body เรายังไง
เอ่อตอนนี้ก็จริงๆคุณหมอก็แนะนำให้ให้เริ่มออกกำลังกายได้แล้วครับ
เรา
อ่ะ
เอ่อแต่ว่าทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอ่อท่าของการที่เราจะต้องทวนท่าต่างๆที่อยู่ในละครเวทีเนาะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ move แบบ slow motion คืออย่างน้อยให้กล้ามเนื้อมันมีการขยับในส่วนหนึ่งแต่ว่าตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปเนี่ยครับอย่าให้มีการใช้งานหรือว่ามีการโหลดน้ำหนัก ครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อส่วนของการฟิตหุ่นหรืออะไรเงี้ยตอนนี้ก็ก็จะเล่นเป็นช่วงล่างไปมากกว่านะครับแล้วก็แขนซ้ายพอให้ได้เราได้ขยับไม่ได้แบบว่า เอ่อนอนเปื่อยอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม
เป็นช่วงล่างคือต้นขาเนาะ
ขาครับช่วงล่าง คือขา
หยอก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 
<laughs> ต้นขา
เล่นท้องเล่นขาอะไรไปเงี้ยครับครับ
หน้าท้อง
กล้ามท้องก็ยังแน่นอยู่ใช่ไหมหลายคนบอกยี่สิบหกตุลาต้องแน่นกว่าเดิมไหมคะยี่สิบหกตุลาต้องแน่นกว่าเดิมไหมคะ
มันยังอยู่ใช่ไหมกล้ามกล้ามมันยัง maintain ได้ไหมนะเด็ก
จะกลับมาเหมือนเดิมครับพี่
เออแล้วสามเดือนตลอดสามเดือนเราต้อง
เออ
เนื้อเพลงเนื้อร้องเนื้อร้องทำนอง
เราต้อง
เอ
ต้องทวนไหม่
ทวนตลอดเวลา
อจริงๆก็ก็ก็มีต้องต้องวอร์มเสียงครับต้องมีวอร์มเสียงเพื่อไม่ให้เส้นเสียงเอ่อกลับมาในรูปแบบเดิม
เออ อ่า
นะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวสักประมาณเดือน เอ่อเดือนเดือนเก้านะฮะเดือนกันยานะครับผมก็จะเริ่มกลับไป เอ่อซ้อมเอ่อแต่ว่าในส่วนของการซ้อมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่ที่เริ่มเอ่อร้องเพลงก่อนนะครับผมเข้าบทเข้าอะไรก่อนแต่ว่าในส่วนของ action เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะต้องรอคุณหมอเป็นคน assign ว่าโอเคสามารถที่จะทำได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรเงี้ย
แล้วยังต้องใส่เฝือกแบบนี้อีกนานไหมคะ
ใส่เฝือกถึงถึงเดือนหน้าเลยครับ
ครับ
ใส่เฝือกถึงเดือนหน้าแต่ว่าอันนี้เพิ่งไปตัดไหมออกครับผม
เราได้อัปเดตพวกแบบกล้ามเนื้ออะไรที่อยู่
คือ นะ เอ่อตอนนี้เอามือให้หายก่อนครับเพราะว่า
เออ
เอ่อลักษณะของการเล่นละครเวทีคือเราต้องใช้มือกำดาบ
เออ
เออ
สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเลยเพราะฉะนั้นก็ก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมถึงถึงไม่สามารถที่จะที่จะทำการแสดงต่อได้นะครับผมเพราะว่าเอ่อกระดูกเอ่อตรงตรงนิ้วของผมมันได้มีการหักแล้วก็เราต้องผ่าตัดเพื่อที่จะเชื่อมเหล็กเข้ามา ให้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 มันไม่ผิดรูปแล้วก็ให้มีการรักษาได้รวดเร็วที่สุดครับผมตอนนี้ผมก็พยายามเต็มที่จะเข้าไปกายภาพทุกวันเพื่อที่จะให้ร่างกายกลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะมาสนุกทุกคนในละครเวทีอีกครั้งหนึ่ง
ย่าว่าไงบ้างคะย่ากำลังใจ
น้องย่าก็ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดครับอ่าเป็นก็เป็นห่วงแหละครับก็อยู่ต่างประเทศก็ก็คอยโทรมาถามตลอดแล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้วก็ก็ก็ดูแลเราครับผมแล้วก็
เขาตกใจไหมคะตอนวันที่แบบ
ตอนที่เห็นว่าเราเป็น
ก็ตกใจครับตกใจตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมตอนนั้นเขาก็อยู่ต่างประเทศผมก็อยู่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 ที่คอนโดอะไรเงี้ย
ก็ให้กำลังใจกันตลอด
ครับผมใช่ครับ
เป็นนางพยาบาลไหมคะดูแลประคบประหงม
ดูแลครับ
หรือว่าโทษ
ดูแลก็ดูแลดูแลตลอดครับ
เป็นยาใจ
หรือโทษนะคะหรือเป็นนางซิมเพราะว่าบางงานเราแบบ
ใช่ <laughs>
ต้องโดนต้องโดนใช้
ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นนางซิม
ไม่มีเลยครับน้องแบบว่าไม่ต้องนี้นะเดี๋ยวทำให้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ
ยาก น่ารัก
ก็ถ้าเขาเขาว่างเขาก็จะจะดูแลตลอดอาหารทำอาหารให้กินอะไรเงี้ยครับ
อ้อนไหมแบบทานข้าวไม่ได้มือมัน
เออต้อง
ได้โอกาส
ได้
ป้อนต้อง
แล้ว
อ๋ออันนั้นไม่ผมผมผมป้อนตัวเองได้ครับ
ป้อน ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ครับเราเราก็ไม่ได้พยายามที่จะที่จะแบบ คือคือเรารู้ว่าโอเคมันเกิดแต่ว่าเราพยายามที่จะจะเขาเรียกแบบ
ปกติ
เอ่อปกติใช้ชีวิตให้มันปกติที่สุดอะไรเงี้ยเออ
แล้วเรื่องนี้เคยเห็นพี่ณเดชน์นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเป็นรถ โดยสาร
ตอนนี้ มอไซค์คงคงไม่ได้แล้วครับถ้า ล้มอีกหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรอีกนี่ ผมนี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปที่ไหนนะ <laughs> ตอนนี้ก็มีอะไรก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้จัดการเป็นคนขับรถพาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับ
นี่ก็คือตั้งใจดูแลตัวเองยิ่งกว่าเดิมเลยอะ
ใช่ครับใช่แต่ว่าถ้าถ้ามีเหตุสุดวิสัยจริงๆอะไรเงี้ยก็ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็คงจำเป็นต้องใช้
อย่างนี้ขวัญพี่วินก็พักไปก่อนนะดูแลก่อนพี่ชาลี
นะครับ บางทีพี่วินเห็นเดินเดินผ่านๆก็มาไม่นั่งแล้วเหรอบอกไม่เป็นไรครับเดินเอาดีกว่า
เอ็นดูคน
<laughs> ครับ
อ่ะ
คน
โอเคนะ
ล่าสุดล่าสุด พี่ย่าพี่ย่ามีลูกอุ้มอุ้มน้องอุ้มหลาน
ครับ อ๋อใช่ครับพอดีไปเยี่ยมเอ่อลูกของภูผากระจ๋าเพื่อนมาอะไรเงี้ยครับก็ก็น้องก็ คือ ก็เป็นแบบเหมือนกับจริงๆย่าเหมือนไปตอนช่วงคลอดแต่ว่าครั้งนี้น่าจะได้อุ้มจริงๆอะไรเงี้ยครับน้องก็รู้สึกว่าแบบแบบเอ่อเหมือนกับ รู้สึกดีรู้สึกแบบใจฟูอะไรเงี้ยครับเออแล้วก็ ก็คือเขาเป็นคนที่ ที่ชอบชอบเด็กชอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบรู้สึกว่ามันมันทัชเขาอะไรเงี้ย
เขารู้สึกว่าเขาอยากมีเลยไหมแบบมาเล่าอะไรให้เราฟัง
เป็นภาพที่สวยงามเลย
เขาเขาเขาก็บอกนะครับว่าว่าว่าอยากมีแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันเออก็ยังไม่ได้ถึงเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาคิดว่าเขาก็แบบเขาจะเป็นเป็นแม่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็บอกเดี๋ยวผมก็เป็นพ่อที่ดีด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เอ้ย
คนเราเข้าไปแซวนะคะว่าถ้าสมมติว่ามี
แต่งก่อน แต่งก่อน
ถ้ามีน้องแล้วน่าจะติดมากขนาด
ใช่
เออ
แบบ
คือเราก็ก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับแบบว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเมื่อไหร่มันถึงเวลาเนี่ยผมว่าระบบความคิดหรือว่าธรรมชาติของความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคงจะจัดสรร เอ่อให้ให้ให้เราได้รู้วิธีการหรือว่าเข้าใจ moment ของคนเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างอย่างเพื่อนๆเงี้ยครับที่มีมีลูกก็คือคือเขาก็จะไม่ได้แบบว่าแม้กระทั่งบางทีลูกร้องอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้แบบ ตระหนกตื่นตระหนกหรือว่า panic อะไรเงี้ยครับก็จะรู้ว่ามันคือเวลาอย่างนั้นเขารู้สึกว่าอย่างนี้เขาหิวนะเราต้องไปป้อนนมแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ ก็คิดคุยกันว่าเดี๋ยวสักพักก็คงจะเข้าใจกันเอง
อุ้ยถ้าณเดชน์เป็นพ่อคนณเดชน์ต้องโปรมากแน่เลย
เอ่อผมว่าก็ก็คงก็คงทำให้ดีที่สุดนะครับ
เออ
มีสัญชาตญาณ
ฮะ
นึกนึกภาพตัวเองเป็นพ่อได้แบบ
นึกครับนึกครับคิดว่าน่าจะ <laughs> น่าจะดื้อกว่าลูกครับผม
เอา
พาลูกดื้ออะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ว่าเล่นเล่นเล่นสนุกกันอะไรเงี้ยก็บางทีเราเป็นผู้ชายก็ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นความ extreme อยู่ในตัวเนาะแบบอะไรที่มันผาดโผนอะไรเงี้ยก็คงจะแบบให้ลูกได้ลองได้ทำได้อะไรประมาณเนี้ย
สุดท้ายฝากถึงแฟนๆคอย
แฟนหลายคนเป็น
ได้ครับ
แฟนเป็นห่วง
ห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากขอบคุณด้วยฝาก
ได้ครับ โอเค ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฟ้าจรดทรายนะครับ The Musical สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับผมก็สำหรับใครที่มีการ เลื่อนตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะมีกำหนดวันที่ที่แน่นอนแล้วสำหรับใครที่ ยังมีเรื่องของปัญหาเรื่องของการปรับเปลี่ยน ตั๋วหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อที่ call center ของ Thai Ticket ได้หรือว่านะครับผมจะเดินเข้าไปที่ บูธของ Thai Ticket Major นะครับผมทุกสาขานะครับผมก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วก็ผมต้องขออภัยนะครับผมในความไม่สะดวกกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็รับรองว่าการกลับมาในครั้งนี้ผมก็จะเต็มที่ให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันกับฟ้าจรดทราย The Musical ครับ
รอเจอชาลีฟนะคะ
ครับผมรอเจอชาลิฟได้แล้วก็ฝาก
ไม่ไม่เจลค่ะ
ภาพยนตร์ธี่หยดด้วยนะครับผมสิบตุลาคมนี้นะครับผม่
นี
ก็จะได้ชมกัน
ไม่เลื่อน ไม่
ในทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้วครับ
เลื่อน อาใจขังเจ้าใจขังเจ้า
ใจขังเจ้าปีหน้าครับผมใจขังเจ้าปีหน้า
<laughs> โอเค
หายไวๆจ้า
หายไวๆค่ะณเดชน์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้